สวัสดีครับ มายามลอบครับมื้อนี้ น้ำไหลครับ โอ้ ดักลอบไปเมื่อคืนนี่ ปลาขึ้น อีตัวบ่ โบ้ย พี่น้อง ปลาค่อล้วนๆ เลยวะ มันตัวยังไง ปลาดุกก็มี หลายตัว คักอีหลี เบิ่งครับ เต็มรอบเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โอ้ หลายตัว คักบ่